พาไปดูอีกหนึ่งอาชีพคุณผู้ชมครับเป็นอาชีพที่เสี่ยง แต่คนที่ทำอาชีพนี้บอกว่าเสี่ยงแต่ก็คุ้มค่านะครับก็คืออาชีพปีนต้นตาล มีชาวบ้านคนหนึ่งครับที่หนองคายยึดอาชีพนี้มาตั้งแต่หนุ่ม ตอนนี้อายุใกล้ 70 ปีแล้วก็ยังทำอยู่ เพราะว่าบางเดือนเนี่ยเขาบอกว่ารายได้ถึง 100,000 บาทเลยครับกว่า 40 ปีแล้วนะครับที่นายบัวเรียนพรหมโคตรคนนี้แหละครับหรือว่าลุงแอ๋งอายุ 68 ปีครับชาวบ้านเมืองบางตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายยึดอาชีพ ทำงานที่สูงคุณผู้ชมครับด้วยการปีนต้นตาลที่สูงประมาณ 20-30 เมตร ไปปาดงวงตาลนำน้ำตาลสดไปทำน้ำตาลและขายน้ำตาลสดด้วยนะครับโดยจะขึ้นต้นตาลวันละ2รอบนะครับก็คือช่วงเช้าและเย็นเมื่อได้น้ำตาลสดมาแล้วเนี่ยจะแบ่งไปส่งลูกค้าประจำขายตามหมู่บ้านและส่งให้กับร้านอาหารด้วย ลุงแอ๋งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูน้ำตาลสดรายได้คุณผู้ชม ประมาณเดือนละ 50,000 ถึง 100,000 บาทเลยนะครับปัจจุบันคนทำอาชีพปีนต้นตาลหรือว่าอาชีพปาดตาลน้อยลงขณะที่ตลาดมีความต้องการสูงเพราะฉะนั้นอาชีพปีนต้นตาลจึงเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดียอมรับว่าแม้จะมีความเสี่ยงสูงแต่ก็คุ้มค่าครับ
เฮ็ดตาลโตนดเฮ็ด ต้มก้อน แล้วก็ขายน้ำตาลสด ให้ไอดิน
เดือนหนึ่งเขาได้ประมาณจักบาทครับ
คิดแล้ว3 เดือนเฮาอยู่ตกประมาณ200,000
อาชีพนี้อาชีพดีแล้วครับ
อาชีพดี ดีแต่ว่ามันเสี่ยงหน่อยนึง คือเฮาต้องพยายามคัน พลาด โรงพยาบาลบ่รอรับวัยรุ่นนี่เขาบ่เฮ็ดแล้วมันเพราะมันเสี่ยง เหลือแต่ อาวุโสนี่คือพอเหลือพอผู้เดียว
ที่สวนเราก็ ปีหนึ่งก็รับซื้อไม่ใช่น้อยนะครับ ประมาณถึง200,000แสนกว่าบาท200,000นะครับ แล้วคนที่ ทำอาชีพนี้หลังจากก่อนนั้นก็เริ่มจะซบเซาเริ่มจะไม่ค่อยมีคนรู้จัก รายได้ก็ไม่ค่อยดี นี่แล้วก็มาทำรายได้เขาก็ดีขึ้นชีวิตก็ดีขึ้น เป็นการส่งเสริมอาชีพที่ ปีนตาลจะได้ไม่ ล้มหายตายจากไปจากบ้านเมืองบางที่เป็นผลิตผลที่มีคุณค่า แล้วก็ดีต่อสุขภาพเลยครับ
นอกจากน้ำตาลสดแล้วคุณผู้ชมครับยังมีน้ำตาลโตนดชนิดก้อนและผงและยังมีขนมตาลขายด้วยนะครับใครสนใจสอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับที่บ้านเมืองบางตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ